สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมช่องตาทนคนบ้านนอกและก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ชมแล้วก็ติดตามตาทนมาด้วยดีตลอดนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ก็จะขอเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับ เข้ามาพรวนดินให้กับฝรั่งที่เราปลูกไว้ อายุก็ไล่เลี่ยกันครับ เดือนเกือบ2 เดือน ต้นพันธุ์ก็มาจากที่เดียวกันนะครับ ปลูกไล่เลี่ยกัน ก็จะห่างกันประมาณเดือนหนึ่งครับ วันนี้ก็ช่วงบ่ายๆประมาณบ่าย 2 โมง 3 โมงฝนก็ได้ตกลงมา หลังจากที่ช่วงเช้าๆถึงสายก็ อากาศร้อนอบอ้าวครับ ฝนตกลงมาก็รู้สึกว่าชุ่มฉ่ำไปนะครับ ก็ เนื่องจากว่างเว้นจากงานอย่างอื่นบ้าง ก็เลยถือโอกาสมาพรวนดินให้กับฝรั่งนะครับ เพื่อว่า รากเขาอาจจะได้ ออกหากินได้สะดวกนะครับ ก็น่าเห็นใจท่านผู้ชมที่ เกี่ยวข้าวนวดข้าวอยู่นะครับ ฝนฟ้าได้ตกลงมา ก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินึกว่าฝนจะหมดไปแล้วก็ยังมีอยู่นะครับผม สำหรับ ท่านที่ใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังด้วยนะครับถ้าฝนตกถนนลื่นอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ให้มีสตินะครับ ก็คิดถึงท่านผู้ชมครับ ก็เลยมา ทำวิดีโอ เกี่ยวกับการพรวนดินขออภัยครับให้กับต้นฝรั่ง วิดีโอชุดนี้ก็อาจจะไม่มีเนื้อหาสาระอะไร เพียงแต่จะมาทักทายบอกกล่าวท่านผู้ชมว่า ถึงเวลาที่จะต้องพรวนดินฝรั่งแล้วนะครับนี่ก็เป็นมูลดินได้ทำไว้ตั้งแต่เดือนกันยาตอนนั้นนะฝนตกนะครับ ฝนตกน้ำท่วมเต็มบริเวณนี้ไปหมดเลยนะครับ ทั่วบริเวณนี้ไปหมดก็ทำแบบยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็เลย ถือโอกาสมาปรับแต่งให้มันมีความให้ฐานเขากว้างขึ้นอะไรขึ้น เพื่อว่า ระยะเวลานานไปดินเขาจะได้ไม่ทรุดนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมฝรั่ง2 เดือนแล้วก็ออกดอกอาจารย์ท่านที่มีความรู้ท่านก็ให้ความรู้ว่า ถ้าฝรั่งออกดอกอย่างนี้ต้นเล็กๆแสดงว่า ต้นเขามีความ อาจเจริญสมบูรณ์นะครับออกหาอาหารได้ก็เลยออกดอกแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้ของท่านอาจารย์ที่มีความรู้นะครับผมก็ รับรู้รับฟังมาแบบนี้ เนี่ยครับก็ทำฐานเข้าให้กว้างแบบนี้ครับ มีทั้งแบบปลูกบนมูลดินแล้วก็ ปลูกลงกับพื้นแล้วก็ พรวนดินข้างๆรอบๆต้นโคนต้นเขาก็ให้ห่างจากโคนต้นเขา ไม่ให้โดนรากไม่ให้กระทบกระเทือนถึงรากนะครับ ก็ยังทำไม่เสร็จครับทำเรื่อยๆ ยังเหลืออีกเยอะมากเลยครับ <laughs> บางวันอากาศก็ร้อน อบอ้าวก็ทำไป เหนื่อยก็พักครับ ไม่เร่งไม่รีบทำไปเรื่อยๆครับผม เหมือนกับที่พุทธองค์ทรงตรัสสอนไว้ว่า ให้หากินเป็นธรรมไม่เครียดคัด ทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำ สละทรัพย์บำเพ็ญบุญบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก ไม่ยึดติดกับโภคทรัพย์ที่เราได้มานะครับเพราะว่ายังไงเราก็ต้องทิ้งต้องจากต้องละไป รถลาม้าช้างเข้าของเงินทองก็มีเสื่อมนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่มีเนื้อหาสาระอะไร เพียงแต่มาบอกมากล่าวเนาะท่านผู้ชมมีความเห็นต่างยังไงหรือว่ามีข้อเสนอแนะหรือแสดงความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นในคลิปทุกคลิปของตาทนคนบ้านนอกได้นะครับ เราก็มาเป็นกำลังใจให้กันและกัน ไม่ได้หวังอะไรมากมายเป็นการ แชร์ประสบการณ์ ที่เราได้ยินได้ฟังมาจากท่านที่มีความรู้ที่ทำแล้วประสบความสำเร็จมั่ง แล้วก็ประสบด้วยตัวเองมั่ง ที่ใบแก่อย่างนี้ผมก็จะเด็ดทิ้งเลยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อออกมาใหม่แบบนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวเขาตาย ก็จะมีต้นไม้อื่นแซมเข้ามาครับเป็นส้มโอครับผม วันนี้ฟ้าฝนมืดครึ้มครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้มีเนื้อหาสาระอะไรมากมายนะครับเพียงแต่มาบอกมากล่าวให้กับท่านผู้ชมเฉยๆนะครับว่าช่วงนี้เวลาว่างแล้ว ก็ได้เวลาที่จะต้อง พรวนดินให้กับต้นฝรั่งของเรานะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เก็บฝรั่งครับก็มีหลายๆท่านในหมู่บ้าน ก็สั่งฝรั่งอยู่ครับก็ฝรั่งก็ได้รับ การตอบรับที่ดีพอสมควรเนื่องจากว่าผลผลิตเรามีน้อย <laughs> ไม่พอที่จะ ตัดขายได้ทุกวันนะครับตัดครั้งหนึ่งก็ข้ามไปอีกประมาณ 2-3 อาทิตย์ถึงจะได้ตัดหรือบางทีก็เดือนหนึ่งเนื่องจากว่าเราอยาก ให้ฝรั่งของเรานี่แก่จัดมีรสชาติหวานกรอบ เพื่อเราจะมอบสิ่งดีๆให้กับ ทุกท่านที่มาอุดหนุนตาทนนะครับนะใจเขาใจเรา เขาก็อุตส่าห์เสียสละเงิน แม้จะไม่มากมายอะไรแต่ก็เป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกันหยิบยื่นสิ่งที่ดีต่อกันให้แก่กันนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม ทุกท่านมากเลยนะครับที่เข้ามาชมและติดตามตาทน แม้ว่าวิดีโอชุดนี้จะไม่มีเนื้อหาสาระอะไร ก่อนที่จะจากกันในวันนี้ผมขอสัจชายะสาธยายพระสูตรของพุทธองค์เช่นเคยครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ให้กับทุกๆท่าน ที่ทำงานอยู่ไม่ว่างานประจำหรืองานทั่วไปครับเพื่อจะได้มีพลังแรงบวกในการต่อสู้ พุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าหนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เลือดและเนื้อในสรีระจักเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงบรรลุได้ด้วยความเพียรด้วยกำลังด้วยความบากบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่บรรลุถึงประโยชน์นั้นจักละความเพียรเป็นเสียไม่มี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ